มาละ ตัดผมมาใหม่ ครับเพราะผมยาวมากเมื่อวานนั่งดูตัวเองแล้วโอ้โหผมยาวมากเลย ครับ วันนี้เราพี่โอขอบพระคุณครับตัดผมมาใหม่นะฮะดูนะ ใส่ออกมาเห็นไหมหน้ามันไม่ยาวมาก ดูนะฮะแล้วมันจะดูแบบ น่ารักอะครับ นี่ให้ดูนะครับใกล้ถึงวันบวงสรวงแถลงข่าวแล้วนะครับแฟนคลับใครที่อยากมาก็มาได้นะครับเจอกันวันที่ 25 นะครับที่ People Park นะครับสุขุมวิทซอย 77 นะครับผม มา อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง ถ้าหากจะยังไม่พร้อมจะยอมรับใครจริงสักคน ให้เธอพรุ่งนี้ มีสักหนึ่ง ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี อย่างนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้ อันนี้ของเดือนที่แล้วปะอ๋อไม่ใช่ของเดือน ไม่รู้เดือนไหน ทุกอย่างกำลังดี อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆคือเวลาไปร้องเพลงอ่ะมันจะเล่าให้ฟังเวลาไปร้องเพลงสมมติว่าร้องเล่นอะไรเงี้ยหรือแบบ เฮ้ยอยากจะทำเพลงเล่นๆนะ เพราะเป็นนักร้องไงมันไม่สามารถร้องเล่นได้เลยอ่ะมันก็คือจะร้องแบบจริงจังอ่ะร้องเหมือนแบบอยู่บนคอนเสิร์ตตลอดเวลา เวลาเพื่อนแบบขับรถแล้วเพื่อนร้องเพลงแบบ อะไรอ่ะ ไอเพลงนั้นชื่ออะไรนะวันเกิดเพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดเพื่อนแบบทำเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ร้องไปแต่ถ้าแล้วพอสักพักเป็นร้องตามอ่ะก็คือจะเป็นอีก feel หนึ่งเลยจะเป็น feel แบบอู้ <laughs> จริงจังจังเลย ร้องจริงจังจังเลย นึกว่าแข่งประกวดร้องเพลงอยู่ เดี๋ยวไปเจอกันแล้วตอนนี้ใกล้งานแถลงข่าวแล้วนะครับค่อนข้างตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็ อยากให้ถึงไวๆให้แหละอยากแถลงข่าวแล้วนะครับผมเพราะว่า จะได้เห็นแล้วนะครับนักข่าวมาเยอะพอสมควรนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับลูกเพจด้วยนะฮะลูกเพจอาจจะแบบงงๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าทำซีรีส์ด้วยนะครับเป็นนักแสดงด้วยทำซีรีส์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะอ่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกคนนะครับไปก่อนนะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ วันนี้ไป ดูนะครับค่า production อย่างเดียวนะครับของซีรีส์เนี่ย3 ล้านนะครับก็คือตั้งใจซื้อลงทุนกันทีเดียวเนี่ยเพื่อที่จะทำซีรีส์ทั้งปีเลยนะครับผม เบนซื้อตั้งแต่กล้องนะครับผมเราใช้กล้อง Panasonic นะครับแล้วก็ เป็น ชุดเลนส์นะครับของ Sigma นะครับแล้วก็ใช้วันนี้ก็จะมีซื้อ switcher นะครับผมแล้วก็พวกมอนิเตอร์รวมถึงขาตั้งต่างๆครับประมาณนี้กล้องอย่างเดียวนะครับก็ตัวละประมาณ 3-4 แสนนะครับแล้วก็ซื้อประมาณ2ตัวนะครับกล้องมันไม่เท่าไหร่เลนส์ครับโอ้โห ชุดเลนส์ชุดแบบขาตั้งอ่ะตัวละ200,000อ่ะโอ้ยขาตั้งคือไม่ขาตั้งแพงเท่ากล้องอ่ะ <laughs> คิดดูดิ โคตรโหดนะฮะ